วันนี้นะคะพี่จะมาให้เคล็ดลับนะคะ ในการดูแลผิวนะคะทำยังไงให้ผิวพรรณของเรากลับมาใส แล้วก็กลับมาแข็งแรงนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของหน้ามันหรือเป็นสิวนะคะ สิวสเตียรอยด์หรือว่าสิวอักเสบต่างๆ อันดับแรกค่ะ ให้เราเนี่ย ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ ให้เราเนี่ยหาสบู่ล้างหน้าที่เหมาะสมกับปัญหานั้นๆค่ะ โดยเฉพาะเรื่องสิวนะคะสำหรับใครที่เป็นสิว แต่ผิวหมองคล้ำเนี่ยอาจจะใช้โฟมล้างหน้าหรือสบู่ทั่วไปก็ได้นะคะ แต่เราต้องดูดีๆด้วยว่ามีสเตียรอยด์มีปรอทหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ในการใช้ผ้าค่ะ เวลาใช้ผ้าเช็ดหน้าทำความสะอาดเนี่ยอาจจะเป็นกระดาษทิชชู่ที่แบบไม่ได้มีสารใดๆนะมาไว้เช็ดหน้าหรือแม้กระทั่งผ้า สำหรับที่เช็ดหน้าโดยตรงนะต้องเป็นผ้าที่สะอาด หรือบางทีน้ำเนี่ยค่ะน้ำที่ล้างหน้าก็สำคัญนะคะ ต้องดูด้วยว่าน้ำที่เราล้างหน้าเนี่ยมันสกปรกหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เราเป็นสิวนะคะ หรือน้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีไขมันในร่างกายเยอะเกินไปก็เลยทำให้หน้ามันก็เลยทำให้เป็นสิว แต่พอมันเป็นแล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงให้หาย อันดับแรกค่ะ ให้ล้างหน้าให้สะอาดนะ ให้พักผ่อนให้เพียงพอ ให้ดื่มน้ำแล้วก็หาสบู่ล้างหน้าหรือสกินแคร์ที่เกี่ยวกับ โฟมล้างหน้า ที่เกี่ยวกับที่ว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องนี้สำหรับพี่ก็คือขายสบู่ล้างหน้าเนาะพี่อยากจะแนะนำให้ทุกคนใช้สบู่ล้างหน้าที่มันตอบโจทย์เรื่องสิวโดยตรง เรื่องปัญหาที่คุณเป็น มันจะทำให้ผิวหน้ากลับมาใสอีกครั้งนะคะ แล้วก็นี่แหละแล้วก็ดูแลทำความสะอาดอยู่วันหนึ่งหนึ่งวันเนี่ย2 ครั้งนะเช้ากับ ช่วงเย็น แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าในช่วงที่เราไปรับจ้างทำไร่ทำสวนหรือแม้กระทั่งทำงานมา มันเจอหมดฝุ่นมลภาวะเราก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดค่ะ จะทำให้สิวหายจะทำให้ไม่เป็นสิวหรือน้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษา ที่เป็นสิวนะแนะนำพี่แนะนำค่ะหนึ่งเลย ก็ต้องเริ่มดูแลใส่ใจผิวหน้าได้แล้วนะคะ สิวจะได้หายค่ะ แค่นี้เองเคล็ดลับนะคะ ในการดูแลผิวหน้าสรุปคือว่าต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ใช้ผ้าที่มันสะอาด แล้วก็ดื่มน้ำไม่เยอะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ล้างหน้าวันละ2 ครั้งนะ ต่อวันแล้วก็ใส่ใจตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้น แค่นี้ล่ะใบหน้าของเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวนะคะ หรือปัญหาบนใบหน้าก็จะดีขึ้น ถ้าเป็นกระเป็นฝ้าก็อาจจะใช้เวลานานกว่าใครในการดูแล เราก็ต้องยอมค่ะนะคะคุณผิวหน้าจะได้ดีขึ้นนะคะ ก็ลองเอาความรู้นี้ไปปรับใช้นะ คุณอาจจะไม่ได้มาใช้สบู่ล้างหน้าของพี่แต่อาจจะใช้ของคนอื่น ก็ลองไปหาดูค่ะ พี่ขายสบู่ล้างหน้านะคะ ชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้าใส ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ค่ะทำให้หน้าใสนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะหนึ่งแหละทำให้คุณล้างหน้าได้สะอาด รูขุมขนกระชับ หน้าหายหมองคล้ำ แล้วก็ลดสิวต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวผดสิวผื่นสิวสเตียรอยด์กล้าการันตีเลยนะคะว่าสบู่ล้างหน้าของพี่นิดเนี่ย จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยค่ะ กลับมาหน้าใสอีกครั้งแน่นอนแล้วลูกค้าก็จะมั่นใจในตัวเองพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนก็จะมั่นใจในตัวเองแน่นอนค่ะนะคะไปแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มากด ติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีผิวพรรณที่ผ่องใสแล้วก็มีรายได้ที่เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ไปดีลงานกับลูกค้าจะได้รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นสำหรับใครที่โอ้เวลาเป็นสิวเป็นอะไรเงี้ยไปสมัครงานไปดีลงานกับลูกค้าหรือแม้กระทั่งไปออกเดทกับผู้ชายนะคะก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยอยากจะให้เปิดใจมาใช้สบู่ล้างหน้าทับทิมหน้าใสกับพี่นะคะ ช่องทางติดต่อหรือมาเป็นเพื่อนกันได้นะคะที่ Facebook นะคะนิตยากรโสภาหรือแอดไลน์มาที่ 0985049762 ยินดีต้อนรับกับทุกคนค่ะนะบ๊ายบายยินดีที่รู้จักกับทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนไหนขอให้เราได้เจอกันนะขอให้เจอคนที่เป็นสิวผดสิวผื่นนะหรือเป็นรอยเยอะนะคะ <laughs> เราจะได้ช่วยเหลือให้ทุกคนหายค่ะนะ เอา